สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนของเรา1 2 3สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดีเพื่อนเร็วสวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
<laughs> นี่ เมื่อไลฟ์สงกรานต์ที่ผ่านมาเพื่อนสองคนนี้โผล่มาด้วย ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเพื่อนคนนี้คือเพื่อนอะไรของพี่ฟ้ามาจากไหนเขาคือใครเขาเป็นเพื่อนที่โรงเรียนของพี่ฟ้าเองทุกคนนะวันนี้เขาแวะมาเล่นด้วย เพราะว่าพี่ฟ้าชวนเขามาเล่นด้วยนั่นแหละ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ map SharkBite นะเราพาเพื่อนมาล่าฉลามกันข้างบน มีฉลามทองคำด้วยดูดิ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะเป็นยังไง เราจะสู้กับฉลามได้หรือไม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ นี่ดูทีมเรือเป็ดน้อยของเรา น่ารักปุกปิก ดูดิว่าเราจะรอดไหม โอ้นี่ฉลามถูกปล่อยตัวแล้วออกมาแล้ว
โอ้
โอ้
โห แล้ว
my god เริ่มเลย เดี๋ยวฉันจะขับแต่พวกนายดูฉลามดีๆว่าฉลามมาหรือเปล่า
เฮ้ย
อุ้ยนั่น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 อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าโอ้นั่นไง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง นั่นไง
เอาเลยใส่เลย
เฮ้ยเฮ้ยนายตกเรือ
เอาเพื่อนเพื่อน เพื่อนตกน้ำเพื่อนขึ้นมาแล้วเดี๋ยวโดนฉลามกินนะเพื่อนโอ้นั่นเอา
นาย เฮ้ยเฮ้ยยิงมัน
ไปโดนไหมเนี่ยโอ้ยอย่าลืมอ้าวเอาแย่แล้วเพื่อนโอ้ยโดนฉลามกินโอ้ตายแล้ว
โดนเฮ้ย โดนเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยฉันกลายเป็นฉลาม โอ้เพิ่งเคยเป็นฉลามครั้งแรกเนี่ยโดนกัดแล้วกลายเป็นฉลามนี่คือเป็นโหมดแพร่เชื้อแน่ๆโอ้โหดูดิเพื่อนหวัดดีเพื่อน
อุ้ย
นี่คือเศษซากเรือของเรา
หลาม โอ้โถเอ้ยเพื่อนจะกินเศษเรือเหรอไม่ได้นะเดี๋ยวติดคอเดี๋ยวปวดท้อง
อุ้ยอุ้ยภาพสวยจังอะ
ใช่ภาพสวยมากดูดิ แบบ
โอ้โห
นี่เรามาดำน้ำดูปะการัง
เพื่อน
อะ
มันเงยหน้ายังไงอะ
เงยหน้าก็นายก็ ยกเมาขึ้นไงเพื่อนอุ้ยมันกระโดดน้ำได้ด้วยหูโคตรเท่
ยก
เออแล้วน้ำกระเด็นอย่างสวย
สวยดูนี่เพื่อนหรือเปล่าเนี่ยเราต้องแบบเพิ่มประชากรฉลามด้วยการชวนคนมาเป็นฉลามด้วยกันงับ
หาก่อนหาเหยื่อก่อน
นั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่ามาเลยฉลามชอบงับคุณ
ตรงนั้นไงไป ไป
อ้าวเฮ้ยอ้าวฉลาม
อ้าว
อ้าว
ชนะ
เย่อยู่ๆก็ชนะ
นี่แล้วเราก็จะเก็บอะไรเนี่ยเหมือนฟันฉลามเลยอะเพื่อเอาไปซื้ออะไรอุ๊ยเดี๋ยวนะป๊อป คะแนนผู้เล่นป๊อปได้ที่1เลยเหรอ
จ๋า
เฮ้ย
จ้า
โอ๊ยเกิดเรื่องอะเรา
เฮ้ย เอาเรื่อง
หลามอยู่ไหนหลามเฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วล่ะมาแล้ว
ฉลามน้ำชอบงับคุณไง อะรู้จักบอก
แต่ผมนั้นชอบคุณครับเฮ้ย
เงย
กินเฉยคิมิโนโตะสุด
อุ้ยอยู่นั่นอยู่นั่น เห็นเปล่าเห็นเปล่ายิ
ๆเฮ้ยนั่นไงนั่นไงแล้วแล้วแล้ว
ง นี่ ไหนอุ้ยมืดเหรอมืด
เอา
โอ้ยท้องฟ้ามืดเลยอะอยู่ไหนออกมา
อุ้ยมืด อุ้ย มันอยู่ใต้น้ำแน่
หูนั่นไงนั่นไงโอ้โหโดดไปโลมาเลยโอ้ยไอหมอนั่นรีบขึ้นเรือเร็วเดี๋ยวโดนรับประทาน
เฮ้ยถูกละ
เอ้ยเอาเร็วเราชนะแล้วอะไอ้ยา เราชนะ อุ้ยป๊อปโอ้ย
เฮ้ย ป๊อปว่ะ
โอ้ยเพื่อนเราทุกคนเพื่อนเราเอง
เอ้า
อุ้ยคืออะไรอะ
ทำไมอะ
การอยู่รอดของน้ำมัน
ทำไมขึ้นมาบนเนี้ย
หลับนี่เราอาจจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่ในที่ขุดเจาะน้ำมันป่ะอันนี้คือแทงน้ำมัน
อ่า
แล้วฉลามก็จะมาโจมตีเราโอ้ตายแล้วทุกคน
เป็นไปได้เป็นไปได้
โอ้
ต้องมีระเบิดแน่
โอ้ my god นายพร้อมหรือยัง หยิบอาวุธขึ้นมาเพื่อปกป้อง
ๆเราพร้อมแล้ว
เหล่ามนุษยชาติที่มีชีวิตอยู่นี้เราจะโดนฉลามงับงับยิง
อุ้ย
ตายหัวหลุดเลย
เอาเพื่อนตุยเย่ไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ไปไหนแล้วเนี่ยหลามอุ้ยเกือบไปตอนนี้นะแท่นขุดเจาะน้ำมันของเราได้เอียงกระเทเล่แล้วเนื่องจากถูกฉลามโจมตีนะทุกคนตายแล้วแล้วเพื่อนของพี่ฟ้าก็คือตุยเย่ไปแล้วทุกคนโอ้ยนักฉลาม ยิงเอากระสุนหมดแย่ รถ เจอบางอาจมารับประทานเพื่อนของเราได้ยังไง เพื่อนเราไม่ใช่ของกินนะเฮ้ยป๊อปนายไปไหนโอ้ป๊อปโอ้เดือดมากไล่ยิง
เอ้ย เปิดแอลเปิดแอล
ฉันโดนยิงเอ้ยฉันโดนกิน
แย่แล้ว อ้าวโดนกินไปแล้วเหรอโถเพื่อนนี่ยิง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 อย่ามาทางนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฉันเหลือแต่หัว เพื่อน
เอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา โดนรับประทานเรียบร้อยตอนนี้เรามีเพื่อน นี่เชิญแอร์ละมีเพื่อนมาเพิ่มหนึ่ง
มาเห็นปะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนขวามือขวามือนั่นแหละ
เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ทีนี้ เรือของเราก็ เรียบร้อยนะคนครบละ
มาเลย
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เรากดเรือไอ้นี่ไปไม่ใช่หรอทำไมมันใช้ไม่ได้อะ
แล้วลูกศรปะ
อ้าว
เรือยูนิคอร์นน่ะแล้วตอนนี้เรามีสมาชิกครบแล้วทั้ง4คนเอาละออกล่าได้เลยท่านผู้ชม ทางไหนอะ โอ้โหเรือเป็ดนี่กองทัพเรือเป็ด
โอ้โหเรือเป็ดทั้งนั้นเลย
กองทัพเรือเป็ด ไหนอะอูนั่น
นู่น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 
เห็นแล้วเพื่อนเห็นหรือเปล่าเพื่อน
เห็นเห็นเห็น
ซัดเลยเปิดบวกเลยบวก อย่ายั้งอย่ายั้ง ไหนไหนไอ้หลามออกมาหลาม
เออ โดนจักจะ
เอ้ยไปไหนไปไหน
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมืดแล้วโอ้นี่
นี่ไงฉลามแล้วก็
ดูซากเรือ ดูมันเพิ่งรับประทานเพื่อนเราไปเราต้องอย่ายอมแพ้เราต้องสู้มาอ่ะ
เอา
เฮ้ย
อ้าวฉลามตุย
เย้ชนะแล้ว
เย้เราชนะแล้วแต่ตอนนี้เราจะติดตั้งเรืออย่างไร
โอ้ โอ้ โอ
อุ้ย้อุ้ย
อุ้ยได้
ฉั นและเพื่อนฉันดู
ชาร์จด้วย เพื่อนชาร์จเพื่อนชาร์จ
เราสุด เทพจริงๆว่ะเพื่อน เราแม่งสุดยอดเลยว้ายว้ายไก่
เอ้ย
โอ้ยนี่ไงนี่ไงอ๋อนี่ไงเลือกเรือยูนิคอร์นได้แล้วแล้วก็เชิญ
เออ
เอาเด็ก
เอาล่ะทีนี้
ว้า แล้วแล้วแล้ว
เปิดตัวเรือยูนิคอร์นของเราเอาได้ฉลามออกมาแล้ว
อ้าว
เป็นอะไรกัน
ฉันกำลังหิวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันไม่ใช่ฉลามอ่ะมันได้ยินเป็นเสียงอื่นอ่ะ
<laughs> เสียงคนละ
<laughs>
ฉันกำลังหิวเลย
โอ้โห
เรือน่ารักปะ
ความเรือยูนิคอร์น
เรือน่ารัก
สี
ฉันจะลาเรือยู
และสีชมพูตัด
สี
นิคอร์น
กับสีน้ำทะเลมาก
จ้ารักปุกปิกมากเลยอะเก๋ ไหนหลามอยู่ไหนอะ
ฉันเป็นฉลาม
โอ้
แป๊บนึงนะ
เรือ
โอ๊ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉลามก็
โอ้ยโอ้ยโอ้โหตรงนั้นหรือเปล่าเพื่อนกำลังเข้าไปมารุมมาตุ้มกันตรงนั้นไหนอะ
บังคับไม่เป็นวะ
<laughs> ไหนอะไม่เห็นฉลามเลยโอ้เจอแล้วเพื่อนจัดเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยยิงยิงยิงโอ้ยเรายิงโดนแล้วหนึ่งที
โอ๊ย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  โอ๊ย ก่อนนะ
หนึ่งตุ้ม
มันว่ายังไงวะ
<laughs> ฉลามมือใหม่ฉลามมือใหม่วาซ่าน
ฉลามหัดล่า นี่ <chuckles> ชูคอไปเลย
ไหน <laughs> โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด ยิงยิงเออปักปักปักเลยปักปักเลย เอาละตอนนี้ฉลามของเรากำลังเกิดวิกฤตยิ่งใหญ่นะเพราะว่าฉลามว่ายน้ำไม่เป็นแย่แล้วทำยังไงดี
<laughs> ช่วยฉลามด้วยได้ไหมทุกคนลงมาล่าฉลามกันใต้น้ำ
คุณครูครับพบฉลามว่ายน้ำไม่เป็นหนึ่งครับ
ครับ คุณครูขอคุณครูสอนว่ายน้ำด้วยครับ โอ้ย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 เรือเป็ดเรือเป็ด
สรุป ฉลามเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำครับ
ครับ
เขาจะมาด้วยโอเคไป
โอเคไป ไหนแล้วอ่ะ หูนั่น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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรือเรือเรือ
ป๋า
เรือความเรือความโอ้
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยตอนนี้ผู้โดยสารเรือยูนิคอร์นของเรา ครบทีมแล้วตอนนี้กำลังอยู่ใกล้ฉลามอย่างแรงเลยนี้ ไหนอะหลามหลาม หลามขึ้นมาแล้วหลามโอ้อยู่นู่น <laughs> อ้าว
เอ้า
เย้
ฉลามอยู่ตรงหลัง
เราชนะแล้วทุกคนเย้ โอ้เพื่อนเราเพื่อนเรา
หุย IML
มา นี่ฮะนี่คือโฉมหน้าลูกเรือของเราในรอบนี้ทุกคนพร้อมโหลดกระสุนให้พร้อมมาแล้วมาฉลามถูกปล่อยตัวแล้ว
พร้อม สิ่งหนึ่งที่เด่นกว่าน้ำทะเลก็หางยูนิคอร์นนี่แหละ
จริง <laughs> เอาละตอกตาม
มาเรามาล่าฉลามกันดีกว่า
ล่าฉลามกันละฮะ โอ้เรือใครเนี่ยโอ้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 เอาเอาเอาโอ้โอ้โอ้
โอ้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 อ้าวแล้วไง
เอาเอาเอาฉลามฉลามโอ้ยโอ้ยเรือแตกแล้วเย้แล้วโอ้ยตายแล้วเอือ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 กลับบ้านเก่าเอาละทุกคนตอนนี้เรา
เอ้าเอ้าเอ้า วิกฤตสุด
ก็สุดยอดเลยการต่อสู้กับฉลามของพวกเราเนี่ยจะต้องถูกจารึกเป็นตำนานขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปจนถึงตอนนี้ด้วยนะฮะเอาล่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายทุกคน <laughs> เย้บ๊ายบาย